สวัสดีครับพบกับช่อง OHO DOM อีกแล้วนะครับวันนี้ก็มีโอกาส ที่ดีนะครับก็พาท่านผู้ชมนะครับมารับชม นะครับความคืบหน้านะครับ ในการทำสีของ kiha หนึ่งแปดสามและหนึ่งแปดสองนะครับที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับก็ได้สอบถามเข้ามานะครับว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วแล้วก็ทำสีแบบไหน นะครับอยากจะเห็นแล้วกันนะครับ ก็มีบางส่วนนะครับที่ ได้มีการดัดแปลง แก้ไขปรับปรุงนะครับช่วงล่างและข้างบนนะครับเรียบร้อยนะครับก็เขาก็จะมาจัดการทำสีนะครับอีกสักครู่นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปไปรับชม นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของที่จอดอยู่แล้วยังไม่ได้ทำการปรับปรุงนะครับ ก็จอดเก็บอยู่ในโรงงานมักกะสันนะครับก็ก็เดี๋ยวจะมีการทยอยนะครับนำไป ปรับปรุงนะครับ นี่ก็เป็นสีเดิมนะครับสีเดิมของเขาเลย ลายก็เดิมๆของเขาซึ่ง ทางการรถไฟก็จะทำเป็น สีเดิมนี่แหละครับแต่ว่าแบบเดิมเนี่ยแต่ว่า เราจะทำ ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็น่าจะมีความเงางามสวยขึ้นนะครับ ที่เห็นนี้ก็จะเป็นห้องขับสูงนะครับ ครับเดี๋ยวผมกำลังพยายามหา นะครับที่เป็นห้องขับ เตี้ยนะครับซึ่งมีอยู่คันหนึ่งนะครับ กำลังหาอยู่นะครับ ครับหลังจากเดินตามหาอยู่พักใหญ่นะครับ นะครับหนึ่งแปดสามที่เป็นห้องขับเตี้ยนะครับ อันนี้ก็เจอแล้วครับอยู่นี่เอง นี่นะครับ คันเดียวนะครับที่เป็น ห้องขับเตี้ยนะครับ ขึ้นไปดูข้างบนไม่ได้นะครับ แต่ก็เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับที่สอบถามเข้ามานะครับ หน้าต่างเขาก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ในส่วนของ ห้องระบายความร้อน นะครับ น่าจะอยู่ด้านท้ายนี้นะครับ ผิดกับตัวที่เป็นห้องขับสูงนะครับที่อยู่หลังห้องขับ นะครับ นี่นะครับมาอยู่ตรงส่วนนี้ นะครับ ส่วนห้องโดยสารก็มาอยู่ติด ห้องขับ แทนนะครับไม่เหมือนตัว ห้องขับสูงนะครับ นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ความคืบหน้านะครับ ก็ ทางเราก็พยายามที่จะ นำออกมาให้บริการกับ ท่านผู้ชมให้เร็วที่สุดนะครับ นะครับ ด้านหน้านี้ก็จะมีในส่วนของที่จะติดตั้ง กูบด้วยนะครับ ครับตอนนี้ก็พาท่านผู้ชมนะครับเข้ามาในโรง พ่นสีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในตัวของหนึ่งแปดสามนะครับที่ทำการลอกสีเดิมออกแล้ว นะครับก็เตรียมที่จะพ่นสี ใหม่นะครับ แบบเดิมนะครับแต่สี สีใหม่ นะครับก็คือ โทนเดิมนะครับ ไปดูด้านหน้าก่อนนะครับ นะครับ เงียบกริบเลยนะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้านะครับด้านหน้าที่ นะครับได้ทำการ ลอกสีเดิมออกแล้วนะครับ ทำการโป๊เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการ ตกแต่งเฮดไลท์นิดนึง นะครับ เดี๋ยวก็จะทำการพ่นสีจริงนะครับ ด้านท้ายของคันนี้นะครับก็มีพ่นสีจริงไปบ้างแล้วครับเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของด้านท้ายนะครับ ของ หนึ่งแปดสามนะครับเมื่อคันเมื่อสักครู่นี้ครับที่พาท่านผู้ชมไปดูด้านหน้านะครับในส่วนท้ายนี้ก็มีการพ่นสีจริงแล้วนะครับ นะครับรถรถใหญ่นะครับต้องค่อยๆทำ นะครับ เงางามวาววับนะครับสวยครับสวยมาก นะครับ ยังยังไม่เรียบร้อยนะครับก็ มาติดตามให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เมื่อเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ พร้อมที่จะออกวิ่งนะครับ เพราะในส่วนนี้เขาก็ได้ปรับปรุงเรียบร้อยนะครับ เมื่อเสร็จจากงานสีก็ใช้การได้แล้วนะครับ นะครับ นี่นะครับ โทนสีเดิมนะครับ ทำใหม่นะครับ เงางามนะครับ ให้ดูอีกครั้งนะครับ ครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่มาให้ท่านผู้ชมได้ดูความคืบหน้า นะครับ แล้วก็หาห้องขับตัวต่ำจนเจอแล้วนะครับ นี่นะครับ ฝากไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ